พี่ไก่พี่ไก่ไปเลยเจอพี่ไก่คนแรกเลยเพราะไก่เลิฟพิซซ่า เอาขาไปตรงนี้ จบไปแล้วเขาบอกไปเรียบร้อยแล้วพี่เบิร์ด แองกี้เบิร์ดเหรอ พี่เบิร์ด
สีแดงเหรอ
ไอ้กี้เบิร์ดสีแดงเสร็จแล้ว
เอาเทียนลงอ่ะเทียน นั่นแหละเป็นเทียน
โอ้ยน่ากินเลย ยกไป
เอ้ยอเล็ก
เอา
อ่ะ
มีขนาดชาติกินเค้กเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวรอครูต้อมเอาช้อนแบบ
สี่ปีถึงจะมีวันเกิดพิซซ่า
เห็นไหม เล็ก
ทำไมมีไข่ปูหยดมันตา ตาแตก
ไป
ตาแตก ทำไมพิซซ่าไม่เอาเล็ก อร่อย หน่อย เขายังไม่ได้กินเขาไม่ได้ตื่นทำเป็นไรเค้กพังแล้วเหรอ
หน่อย
ใครไปทำอ่ะ จริง โอ้ยอืมตอนนั้นอะไรไม่คิตตี้ใช้มิมี่ทำให้ เอาไปแย่กินดูดิ มิมี่ทำให้เอา
กายกายกาย
ไม่มิมี่ทำให้
วางแก้วลงกาย
เอาเลย
เป่า
คนเดียวเลย
ไปกับแพรวาก็ได้ไป
เขาอยากกินน้ำ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำก่อนเดี๋ยวเข้าไปด้วย
มิก เดี๋ยวก็ได้กินอยู่
ไก่ โอ้ยไก่ ไก่ที่นี่ไก่กินเลย
แต่ไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกินชิ้นเนี้ย
เอาไปช่วยเอาช้อนมาเร็ว
แองกี้เบิร์ด
กายแบ่งให้เพื่อนกินด้วยกาย
มิกเอาอันนี้นะ มิกเอาอันเขากินกับใครอ่ะ
ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะให้คนนี้เขายังไม่ได้
ได้ให้เขาหน่อยอะไรมัน
กินด้วยกันนะ
อันนี้กินด้วยกันนะคะ
ตอนบ่ายอันนี้ให้บีมอันนี้ให้บีมตอนบ่ายบีมสองเค้กแบบสองให้บีมกินเขาขอนี้แล้วเขาขอนั้นเอาอะไรเขาเลยตอนบ่ายเค้กตก
อ่ะ อ่ะ
ใครจะเอาชิ้นนี้ก็เอาเลย เอา เขายังไม่ได้เลย กินกับเขากินกับแพรวา
เอาขอบ
หนูก็ไม่เอาไปแบ่งกินกับโซ่
เดี๋ยวปสอง ปสองฟังครูขอ โอ้ตอนบ่ายมีอีกเหรอลูก
โอ้โห
อีกรอบหนึ่ง
เอาไปกิน น้ำน้ำน้ำ กายแย่งกีตาร์
เออ
เขาไม่มีคนกิน
แสดงว่าตอนบ่ายมีอีกรอบ
ค่ะ รถกาแฟนะ
น้องชิซ่าจะเล่นทำไมล่ะลูก
เฮ้ย กายขี้โกงไม่ได้เล่น
กายหน้าเลอะอะไรอ่ะ
กินหมดเกลี้ยงเลย กินเลย
ยากไหม
คอยบอแห้งไม่ค่อยอยาก
ไม่ค่อยยาก อุ้ยบโม
ต้องถามว่าข้อวิชาอะไรยากที่สุด
กินหมดแล้ว
ภาษาไทย บอกแล้วค่ะภาษาไทยยากมาก
แต่ว่าคนอื่นเขาบอกว่าสังคมประวัตินะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวครูบอกกิน มีกินกองแล้วก็กายบอกว่าวิทยาศาสตร์
กายล่ะกลัวไหม
ขบวน
ตอนบ่ายกินอีกรอบ
ไม่เชื่อ